ทำไมการลาออกของบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลจึงอาจจะทำให้ไทยนั้นโดนแบนในการแข่งขันของฟีฟ่าได้ เรื่องนี้ผมเล่าให้ฟังครับ การลาออกของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลที่ดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี 2559 ได้มีการระบุนะครับว่าเป็นการลาออกที่เกิดขึ้นจากคำสั่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและอีกตำแหน่งก็คือดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นั้นทำให้ถูกจับตามองนะครับว่าการลาออกจากคำสั่งของรองนายกรัฐมนตรีนั้นอาจจะเข้าข่ายที่ฟีฟ่านั้นมองว่าเป็นการแทรกแซงสมาคมฟุตบอลทางการเมืองนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นมีหลายประเทศได้มีการถูกแบนนะครับจากฟีฟ่าไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขัน เพราะว่ามองว่าการเมืองนั้นเข้ามาแทรกแซงเรื่องของฟุตบอล การลาออกของพลตำรวจเอกสมยศนะครับ ต้องย้อนไปถึงการประชุมของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลแห่งประเทศไทยนะครับ ที่มีขึ้นวันที่ 30 มิถุนายน ที่ผ่านมานี้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับได้มีการหารือกันเรื่องต่างๆนะครับของการดำเนินการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับในประเทศไทยในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นนะครับพลเอกประวิตรในฐานะประธานที่ประชุมนั้นก็ได้มีการพูดถึงผลงานของสมาคมฟุตบอลนะครับ โดยเฉพาะการแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งที่ผ่านมา ซึ่งการแข่งขันซีเกมนั้นประเทศไทยนั้นคาดหวังว่าจะได้เหรียญทองนะครับ แต่ว่าการแข่งขันนั้นเราไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็พบกับอินโดนีเซีย ซึ่งเราก็พลาดหวังเหรียญทองนะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่พลเอกประวิตรนั้นพูดในที่ประชุมก็คือว่าการพ่ายแพ้นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าการที่มีการทะเลาะวิวาทกัน โค้ชผู้จัดการทีมนะครับของเราเนี่ยลงไป ก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกับ ทีมคู่แข่งก็คืออินโดนีเซียนะครับ แล้วก็มีการชุลมุนกันในช่วงท้ายเกม อันนี้นั้นพลเอกประวิตรบอกว่าทำให้ประเทศเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของสมาคมฟุตบอลอย่างเดียวหรือว่าทีมฟุตบอลอย่างเดียว แต่เป็นการสูญเสีย ชื่อเสียงนะครับ เสื่อมเสียไปทั้งประเทศนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ยอมไม่ได้แล้วก็จี้ไปที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ ว่าในฐานะนายกสมาคมฟุตบอลนั้นเมื่อไหร่จะลาออกสักทีนะครับ แล้วก็ให้โค้ชนั้นลาออกด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากการสิ้นสุดการประชุมนี้นะครับ ก็ได้มีการเผยแพร่ข่าวไปมากมาย แล้วในที่สุดในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ นายกสมาคมฟุตบอลพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ หรือว่าบิ๊กอ๊อดนั้นก็ได้มีการยื่นหนังสือนะครับ ลาออกจากตำแหน่ง แล้วก็จะบอกว่าจะชี้แจงเรื่องนี้นะครับ กับสมาคมฟุตบอลอาเซียนนะครับ สมาคมฟุตบอลเอเชีย แล้วก็ชี้แจงไปยังฟีฟ่าด้วยนะครับ ซึ่ง ต้องดูนะครับว่า feedback หลังจากนี้นั้นฟีฟ่าจะมองเรื่องของการลาออกครั้งนี้ว่าเป็นการแทรกแซงทางการเมืองหรือไม่ แล้วประเทศไทยจะถูก แบนในรายการการแข่งขันของฟีฟ่าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงผมมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ